สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในเกม Forsaken ใน EP ที่ 6 แล้วนะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาทำซีรีส์ในซีรีส์ย่อยนะครับก็คือซีรีส์เล่นกับผู้ติดตามเองนะครับเขาเล่นกับผมด้วยนะครับครั้งนี้เธอมีครั้งหน้าก็อาจจะได้เล่นกับคนอื่นก็ได้ไม่ก็เล่นหลายๆคนเลยก็ได้แต่นี่มีแค่คนเดียวอยู่นะครับงั้นผมว่าละ อ้าว โฮคินวะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกตเพราะว่าเกตเป็นตัวละครที่ผมถนัดที่สุดแล้วเอาเฮ้ยเขาอยู่ไหนอะ
พี่หมายถึงใครครับ
คุณพูดอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ในแถว จุดเกิดฆาตกร
จุดเกิดฆาตกร
ลงรถ
เฮ้ยเจอบ็อกซี่โคล่าเก็บก่อนเลยเฮ้ยโอ้โหครบ8คนพอดีเลยเซิร์ฟนี้เนี่ยมาเลย เฮ้ยโอ้พุ่งไม่โดนพุ่งไม่โดนอ้าวตายแล้วโอ้วันนี้รู้สึกจะปั่นไฟแล้วอันนี้ เฮ้ยเจอแล้ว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 
ก็คุยพลาด Discord เพราะว่าสมัครไปไม่เป็น
เออใช่ใช่ไปกันดีกว่า
คือเปิดไฟทำไมหมดไวจัง
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วฆาตกรมาแล้วแล้วบอกว่าเชลสกี้เราช่วยเชลสกี้ เฮ้ยอ้าว แล้วขโมยเลยกันเอ้าทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ เอ้ามันยืนนิ่งอ่ะ โอเคได้เวลาละ มันเลย เฮ้ย เอ้าโดนโดนโดน มาเลย เฮ้ยมันไหนจะตีเนี่ย มาแล้วมาแล้วมันจะตายแล้ว เพื่อนเราจะตาย อุ้ยโดนด้วย ไม่ตีสักทีเลยไหม
ที่ใช้เทคนิคอีเฟกต์บอกป้อยหรือเปล่า
ไม่โดน โอ้เมื่อกี้นี้เกือบละเดินไปหามัน เฮ้ย เอ้าโอ้ยโอ้ยจะตายจะโดนจะตายจะตายจะตาย มันตามไหม โอเคดีแล้วมันไม่ตาม
ต้องไปค่อยใช้ บัตรแผล
อ้าว
โอกาสไปเยอะ
เฮ้ยโอ้โหโดน skill นี้กี่รอบแล้วเนี่ย โอเคโอเคมีเพื่อนช่วยอยู่มีเพื่อนช่วยอยู่เฮ้ยมันโดนกี่รอบวะเนี่ยเดี๋ยว มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเอาไม่โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ย โนตายโอ้โห โอ้ย ใช้ฮาโบเคน
ตอนที่เจอพี่ Discord คือพี่ไม่มีคอนเทนต์ทำใช่ไหม
เออใช่เฮ้ยปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ
ผมใช้ skin แต่งตัวสี่ตอนนี้จะเล่นเกมนะ
เออคันนี้เป็นตัวอะไรนะฆาตกรโอเคครูคิดครูคิด มาเลย เชเลสกี้
ผมชอบใช้เทคบ็อกกับพวกดอนโด
โอเคเยี่ยมเดี๋ยวขอกินไก่ก่อน
เทคนิคของเทคโนโลยีเร็วเดือดคือหันหลังของฆาตกรมาตีปุ๊บกด หันกด ใช้ดาบ แล้วก็ชิปล็อกหันไปหาหน้าฆาตกร
เหมือนอย่างเงี้ยมันทำยากอะ สำหรับผมมันทำยากมาก
ผมทำตลอดเลยค่อนข้างง่ายอยู่
คือรอบนี้เชลสกี้เยอะมากเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหห้าคนอะไรอะ Why am I not getting stun อ๋อทำไมถึงมันไม่ติด stun ฉันไม่รู้อะ
อันนี้เลย
glitch เฮ้ย มันไม่ stun อะมัน bug เฮ้ยมัน bug จริงด้วยมันไม่ stun
พี่ชาน
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวอุ้ยยากกันดีนี่ก็ยากแล้วเนี่ยยากแล้วดิโอ้โห
เอา ก่อน ยากแล้วมันไม่ติดสตาร์ทขึ้นไปไม่ได้
เป็นไม่ได้มันไม่ติด stun แล้วโอ้โหเฮ้ยเวลาทำไมมันขึ้นมาเป็น50วิวะโอเคไม่เป็นไรหรอกแต่ที่รู้คือเซิร์ฟนี้คนเยอะมาก
ไม่ก็อาจจะตามพี่มาก็ได้
อะไรใช่ใครจะไปรู้ มาเลย
เขาเห็น
เฮ้ยมันโกงมากเลยอ่ะมัน bug อ่ะมัน bug เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน
บักหรือเปล่าเนี่ย
นั่นโอ้ตีไม่โดนอีก เฮ้ยรอบนี้มันจะฆ่าคนได้ไหมเนี่ย อุ้ยเกือบ
นั่นสิ
โอเค เวลาเพิ่มรู้ละอย่าเพื่อนอย่าให้มันตีดิมันโกงอยู่แล้วอ่ะไปตีมันตีมันไปตีมัน
ผม ลอง
แต่ตีมันก็ไม่ได้ช่วยอ่ะ
เคยลองทำ เคยลองแบบไหนเล่นกับคนใน Discord เยอะๆเปล่า
เออใช่มันก็อยากทำอย่างนั้นนะแต่เขาไม่รู้อ่ะเขาจะไม่ว่างกันด้วย
คนใน Discord ไม่ค่อยเยอะ
เออใช่มันเยอะมันเยอะอยู่แต่เขาไม่ว่างกัน
บางคนไม่ว่างบางคนเขาว่างอยู่
ใช่บางคนไม่ว่างบางคนก็ว่าง โอเคเฮ้ยทำไมมัน stun ล่ะ
มันจะหายแล้วมั้ง
เอออาจจะหายแล้วอาจจะหายแล้ว
ผมเล่นผมไม่มีคอมเล่นเล่นบนมือถือ
นั่นตีไม่โดนโอ้ตายเฮ้ยทำไมมันรู้สึกว่าจะแพ้เลย
ตอนแรกไม่ติดสตาร์ท เพื่อจะแพ้
เอาตีไม่โดน
รอบนี้ก็จะ Sentinel
รอบนี้ก็เป็นสาย Sentinel เหมือนเดิม เราน่าจะเป็น two time คอยดูนะ
จะเลยผมไม่ค่อยชอบภูตาม
มันพอเล่นง่ายอยู่มันพอเล่นง่ายอยู่
แต่ผมเล่นใหญ่
เออ อ้าว
เจอ
no ไม่มีทางอ่ะไปไม่ได้ เฮ้ยมันดูเก่งขึ้นเลยหลังจากตอนที่มันติดบั๊กอะ
ตายครับตอบ ถือดาบ
นั่น โอเคตอนนี้เหลือแค่ทูไทม์กับ เชเลสกี้ สองคนละคอยดูนะเกฟคนนั้นตายแน่นอนนั่นไงตายละ
คิดว่า ตัวละครต้องใช้คำว่าคอมโบกันได้ดีสุดแต่เดียวกับ ซัพพอร์ต
อืมใช่โคตรดีอ่ะ Sentinel กับ support อ่ะอยู่ด้วยกันอย่างดี
ก็ต้องเป็นเอสกับ เซกาแล้วก็ยีเลียส
นี่แน่ โอเคโอเคตอนนี้มาสตาร์ทแล้วมันหาย bug แล้วเอา stamina หมด
แย่แล้ว
โอเคโอเคขอกินไก่ก่อนมันพุ่งไปนู่นแล้ว
มันก็กลับมา
มันกลับมาแล้ว
เอ๊ะ
หนีหนีหนี เออเอ้า ทูไทม์ช่วยฆ่าทีโอเคมันตีไม่โดนทูไทม์เฮ้ยนั่นแหละทูไทม์แทงหลังมันไม่โดน
ตอนตีไม่โดน ผมเล่นทูไทม์ไม่เก่งยากแรง
เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยเพื่อนผมเข้ามา
Last man standing
ที่กับมีเพื่อนผมเข้ามาอีก เป็นบูธเพิ่มอีก
เอ้ย
12ล้านแบนแล้ว เอ๊ะ
จะตายจะตายแล้ว
ผมเคยอยู่รัฐแบนช่วงที่แบบยิ่งหนักสุด
นั่นโอ้โหไม่นะ โอ้เลือดเหลือแค่18จะไปชนะได้ยังไง
นั่นสิ
เอ้ยทำไมเซิร์ฟนี้มันมีแต่คนไทยอะเซิร์ฟเนี้ย
เขาเข้าตาพี่หรือเปล่า
อาจจะใช่ก็ได้โอ้โหเลิกคือมีคนใช้ตามอย่างเยอะ
ก็แหกหลอดสกินมันแหลกเกิน
skin มันโหดเกินใครๆก็อยากเลยเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมล่ะ
ก็ ใช่ แต่นี่มันสามคนเลยนะผมจะเราใช้ชื่อตาม
เนี่ยใครๆเขาก็อยากเปิดเพลงกันแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ The Heartbroken มี3คนแล้วจะฆ่าใครก่อนโป้ง ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอเค เฮ้ยแต่ที่รู้คือยากมากๆเอออ้าวทำไมมาล่าทำไมมาล่าทำไมมาล่าแล้วเนี่ย แอบไม่โดน โอ้ถ้าเกิดว่ามันฆ่าคนไม่หมดทุกคนแล้วไม่เหลือ The Heartbroken ไว้คนสุดท้ายนี่คือโคตรเสียดายเลยนะ
ผมพลาดจังหวัดหลักไม่ได้
<laughs> รวมพลเชเลสกี้
ผมพลาดจังหวะแทงหลักทุกที
ยังโหดเลย โอเค
พี่ดูเข้ามาด้านบนเลย
มันจะมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้แทงโดนแทงโดนนี่นี่นี่
ผม
เดี๋ยวช่วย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 เอ้ยโอ้โหตรงๆเลย เอ้ยโอ้โหแทงโดนมันแทงโดนมันตีโดนมันตีโดนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหลบเดี๋ยวหลบเอ้ยอย่าเอ้า ตายไหม
ตายพี่ได้เติม AP หรือเปล่า
ไม่ได้เติมอะวักไม่พอ ตั้ง700
ผมไม่มีตังค์เลย
เติม VIP ไม่ได้โอ้ รู้ละโอ้อดฟังเพลงเลย
เอ้ยแฮกเกอร์จริง
คือ อ๋อ
ทำไมดูพัฒนากัน
แอนิเมชันมันค้างอะเสียงไปแล้วแต่แอนิเมชันไม่ไปเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหลือก็2 วินาทีไงก็แพ้นั่นโอ้โหอดฟังเพลงเลย เชลเกียหมดทุกคนอะ
รอนโดยแหละของ
ใช่ โอ้โห skin เพย์โดน EE จริงๆด้วย
เราโดน ใช้ ผมไม่ค่อยใช้บัตรแข็งอีกเพราะเสี่ยงตายบ่อย
ปกติจอห์นโดใช้ skin อะไร
เพราะไม่ค่อยใช้สกินดังไม่ค่อยใช้สกินดังพวกจอห์นโด
ช่วยด้วยคือเริ่มมามีคนจะฆ่าผมเลยช่วยด้วยคือเริ่มมาจะมีคนฆ่าเลยเออ
เพราะคือทำ ปล่อยไม่โดน
เฮ้ยมันตอนนี้มันตามใครแล้วตอนนี้มันตามใคร
ตามผม
คนนั้นเป็นคนไทยใช่ไหม
น่าจะใช่ใช่
เฮ้ยโอ้ยเกือบ เฮ้ยเลือดต่ำกว่าครึ่งนึงอ่ะ โอเค
ตาม
โอเคโอเคสเต็ปโดนหลังสเต็ปโดนหลัง
ผมไม่สเต็ปไปเก่งอย่างแรง
เฮ้ย จะตาย
เอาตายแล้ว
อ้าวตายแล้วโอ้โห The Heartbroken
ตายปุ๊บ
Heartbroken ตั้ง3 คน
ตัวผมด้วย
โอ้โห
มีผมหนึ่งคน
ได้เวลาละ ทูไทม์ยังมีอยู่อีกเหรอ มาเลยเริ่มมาต้องเอเลียก่อนคนแรกอยู่แล้วดิ ไม่โดน ไป นี่แน่ เกือบแล้ว
รอบนี้คนต้องฟังเลยขั้นเลย
ไอ้นี่ใครไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ย
ผมเรียนผมอยู่
เออโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่มีทางเว้ยนี่ไม่ตามแล้วไอ้ ranger นั่นน่ะ
คราวนี้พี่จะแก้มือรออีกใช่ไหม
ตามไอ้คนนี้แทนดีกว่า ranger มันหนียากเกิน
คราวนี้แก้มือแฮกรอเราเป็นเท่าไหร่
รอบที่ร้าน ไม่โดนได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ไปไม่ได้ มันแก้มือได้ไหมเนี่ย มานี่เลย เกมนี้ไปไหนไม่มีทางหนีได้หรอก เดท
นี่ตายแล้วต่อไปเลยคลาสสิกเกมใช่ไหม ไม่ก็ดูไทม์
เอาใครเนี่ยใครตีใครตี
ตอนนี้อยู่นู่นอยู่ อีกฝั่งของแบบเลย อีกฝั่งหนึ่งของแบบ อีกฝั่ง
ตูทามตายแน่
ต่อไปคลาสสิกเกมใช่ไหม
ๆใช่แล้วมาเหลือคลาสสิกเกตแล้ว
เลือดเรียบร้อย
โอเคอยู่ไหนอยู่นี่นี่เอง
ต่อไปก็ผ่านโปรเกมอีกสามอีกสองคน
ไม่เดี๋ยวจะเหลือเอเป็นคนสุดท้ายมันจู้ตรงนี้อ่ะไม่มีทางสู้เลยเว้ยงั้นก็ไปฆ่าเชเลกี้ก่อนแล้วกัน บอกด้วยนะว่านี่คือใคร
ตอนนี้ผมอยู่ตรงทางเนี้ย ตรงจุด เป็นร้านให้ของ
โอเคโอเคอันนี้ไม่ใช่
ตรงร้านให้ของที่แดงแดงใหญ่ๆ ทางจุดจุดจุดแบบ จุดจุดจุดแบบ จุดตรงร้านค้า
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ดูเลย
รอบนี้จะแพ้อะไรเงี้ย
มีทางหน้า
มีทางแพ้
มันจะเกิดขึ้น
โอเค
เรียบร้อย อีกคนนึงเดี๋ยวจะไปหาเกียร์แล้ว
ติงเคสก่อนไหมเคสเลือดน้อยแล้ว
แม่ ไม่ได้เลยเว้ย งั้นคนนี้แล้วกันนี่คือใครเนี่ย
ผมอยู่ตรงจุดเดิม ตรงร้านขาแดง
ไม่โดนเว้ย
แย่คราวนี้
โอ้โหแย่แล้วแย่แล้วไม่ดีแล้วเฮ้ยมันจูเก่งจังวะเนี่ยแต่ละคน โอ้ไม่นะแพ้แน่ๆโอ้ no ขนาดแก้ตัวไปแล้วกี่รอบก็ยังแพ้ไม่มีทางหรอกนะเออนั่นตีโดนอีกไม่น่าเลย ถ้ามันตีไม่โดน
เจอคนแก้คนที่เก่งมาแย่คราวนี้เลย
โอ้โหตาย no ไม่นะ แล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาได้เลยนะครับสำหรับคนนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
เจอครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้งั้นก็บ๊ายบาย
บาย